เอาเลยครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ไม่ใช่การ cast เกมนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องผ่าน gameplay แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆภายในเกม Nier Automata ครับ
Target location acquired.
ซึ่งแน่นอน ว่าคุณผู้ชมจะได้เนื้อเรื่องกลับไปอย่างแน่นอน
Marking on map. Proposal.
ครับ
Proceed to target location.
เอาเลยครับสำหรับ episode นี้ก็เป็นตอนที่ 3 นะครับ โดยตอนที่แล้วคุณผู้ชมก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของหน่วยรบยอฮากันไปแล้ว โดยภารกิจต่อไปของ 2B และ 9S ก็คือการติดต่อกับ Resistance Camp เพื่อหาข้อมูลบางอย่างครับ ซึ่งตอนนี้เราเข้ามาในพื้นที่ที่เรารู้จักกันในชื่อ City Ruin หรือว่าดินแดนซากปรักหักพังของเมืองนั่นเอง จากนั้น 2B จะได้รับการระบุพิกัดที่ตั้งของแคมป์ฝ่ายต่อต้าน ซึ่งเดินทางไปไม่ไกลก็ถึงแล้วครับ โดยที่นี่ก็คือกลุ่มมนุษย์ที่แฝงตัวอยู่เพื่อต่อสู้กับหุ่นยนต์ที่ครองโลกอยู่ในตอนนี้ เมื่อเดินทางเข้ามาภายในแคมป์ 9S ก็แนะนำให้เราไปคุยกับ leader ของกลุ่มครับ โดยเมื่อเราได้พูดคุยกับเธอนั้นครั้งแรกเธอประหลาดใจที่ได้เห็น
You're
2B
number two.
พร้อมประโยคแรกที่เรียกชื่อ
Hmm?
2B ว่า Number 2 ครับเหมือนกับว่าเคยรู้จักกันมาก่อน
You know about 2B? Yes, well,
แต่ว่าในทาง กลับกันนะครับชื่อของ
the bunker told me to expect you.
leader ก็คือแอนเนโมเนครับ
My name is Anemone.
และแท้จริง แล้วเธอได้รับการประสานงานจากบังเกอร์มาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีคนของยอ
I'm the leader of the Android Resistance that controls most of this territory.
ฮามายังที่นี่
You must be the new scouts we heard about.
เธอบอกว่ากองกำลังต่อต้านของ
Well,
เธอนั้นดูแล
I'm sure my people will have plenty of information for you.
แนวป้องกันบริเวณนี้ ครับ จากนั้นเธอได้บอกให้ เราไปคุยกับสมาชิกใน
Please feel free to ask them anything you like.
กลุ่มของเธอเพื่อเก็บเกี่ยวข้อมูลเพิ่มเติม โดยสมาชิกสำคัญเช่นคนขายอาวุธ คนขายไอเทมนะครับ รวมทั้งคนขายอุปกรณ์อัปเกรด pod ด้วย แล้วก็ยังมีหญิงประหลาดที่ใช้ชิ้นส่วนของหุ่นยนต์มาสวมศีรษะครับ ซึ่งตัวละครเหล่านี้จะมี quest ย่อยให้เราได้ทำนะครับ ก็จะมีทั้ง quest หาของช่วยคน ตามหาคนหายนู่นนี่นั่นนะครับ โดยผมขออนุญาตข้ามเนื้อหาส่วนนี้ไปนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากบอกคุณผู้ชมเรื่องหนึ่งก็คือ อาวุธของเกมนี้จะมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับ คล้ายๆกับ Dark Souls เลย แต่เงื่อนไขก็คือเราจะต้องอัปเกรด ซึ่งการอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ยก็จะปลดล็อกเรื่องราวมาทีละนิดทีละนิดครับ เอาเป็นว่าในช่วงท้ายๆนะครับ ถ้าผมพอจะหาข้อมูลได้ ก็จะมาทำวิดีโอแยกเพื่อเล่าเรื่องราวของอาวุธนั้นๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ นอกจากนี้ความสำคัญของ Access Point หรือว่าจุดเซฟนั้นนอกจากจะมีความสำคัญสำหรับการเซฟเกมแล้ว ยังเป็นการเปิดรายละเอียดของ map รอบๆจุดเซฟนั้นๆด้วย อีกทั้งจุดเชื่อมต่อเหล่านี้นะครับยังช่วยเรื่อง Fast Travel ให้เราเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นด้วยครับ เอาละครับยังมีเหตุการณ์สำคัญ ในช่วงที่เดินทางออกจาก Resistance Camp เพื่อทำภารกิจย่อยครับ
Too bad vegetation's playing most of it now.
Operator 6O จะติดต่อเข้ามาถามปฏิบัติการภารกิจของ
Operator 60 to 2B.
2B ว่าเป็นไงบ้าง ซึ่งเธอ ก็ตอบไปว่าตอนนี้
It's time for your regularly scheduled contact.
ไม่มีอะไรรายงานเพิ่มนะครับโดย
This is 2B.
6O ก็คุยเล่นกับ
Nothing to report.
2B ว่าสภาพ อากาศบนโลกแจ่มใสหรือ
Good to hear.
เปล่า
Say, how's the weather on Earth today?
เจ๊เครียดก็ตอบไปว่าไอ้ที่ถามมามันมีผล
Good?
ต่อความสำเร็จของภารกิจนี้
It's fine. Does that question have anything to do with our operation?
ไหม 6O ก็ขำๆนะครับว่าเจ๊เครียดนี่ มันเจ๊เครียดจริงๆ
Not really.
ครับ
I just figured it might feel nice to have some good weather.
Feeling nice has no bearing on completing missions.
<laughs> That is so like you, 2B. Anyway, talk to you later.
ทีนี้เมื่อเราทำภารกิจย่อย 2 ภารกิจแรกสำเร็จนะครับก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักกันนะครับโดยแอนโมเนียจะบอกว่าไม่นานมานี้มีการปรากฏตัวของเครื่องจักรอันตรายแถวๆพื้นที่ทะเลทรายซึ่งไม่ใช่เหตุการณ์ปกติด้วยครับเธอจึงขอให้เราไปช่วยตรวจสอบให้หน่อยโดยเธอได้ประสานคนของเธอไว้ที่นั่นเพื่อคอยช่วยเหลือคนทั้งสองแล้วนะ ครับจากนั้น
Confirmed for location specified by Resistance leader.
pod ของเราจะ ทำการเชื่อมต่อพิกัด ไปยังซิกโอเพื่อทำการระบุตำแหน่งที่หมายลงบน
Understood, 042.
แผนที่
Placing marker on target.
อีกทั้งเธอ ยังเตือนอีกว่า
The desert heat is going to make resupply efforts difficult, 2B.
นะครับก่อนจะไปที่ นั่นให้เตรียมของให้ พร้อมด้วย เพราะว่าสภาพ
Please make sure you're ready before you go.
อากาศที่นั่นนั้นร้อนมากทำให้ไม่สามารถขนส่ง supply ไปในพื้นที่บริเวณนั้นได้ เอาละพิกัดที่ได้จะอยู่บริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือสุดขอบแผนที่ของ City Ruin เลยครับ โดยระหว่างทางก็จะพบทั้งหุ่นที่ไม่โจมตีเรา แล้วก็หุ่นยนต์ที่อยากให้กูเห็นมึงนะกูพุ่งเข้าใส่ทันทีก็มีครับ แต่ว่าข้อสังเกตมันอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วหุ่นยนต์บางตัวก็กลับไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับ ซึ่งคำตอบนี้เราคงต้องค้นหากันต่อไป เมื่อเดินทางเข้าสู่เขตรอยต่อเราจะเห็นสภาพแวดล้อมที่ค่อยๆแห้งแล้งขึ้นในทันที เราจะเดินทางผ่านช่องเขาอันแห้งแล้งลอดผ่านเข้าไปครับ ไม่ไกลนักก็จะเป็นพื้นที่โล่งที่ทำให้เราได้เห็นซากเมืองที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนทว่าเมื่อเข้าสู่พื้นที่ตรงนี้นะครับ 2B จะได้รับการติดต่อจากสภาแห่งมนุษยชาติ
The Council of Humanity has a message for all of our brave androids fighting on the surface.
ที่เป็นเสมือน เสียงประกาศนะครับให้กับ Android ที่กำลัง ปฏิบัติหน้าที่บนโลกทุกคนว่าการต่อสู้อันแสนเนิ่นนานระหว่างพวกเขาและ
Currently, our struggle against the machine life forms is at a stalemate.
เครื่องจักรนั้นยังคงไม่รู้ดำรู้แดง ทว่าสภาเองก็เข้าใจใน ความเหนื่อยล้า
This battle has raged for far too long.
ของทุกคน แต่ยังไงก็ตามก็ขอ ให้ Android นั้นจงมีพลังใน
I am sure all of you find the effort grueling.
การต่อสู้ แล้วก็ให้คิดถึงมนุษย์หลายแสนคนบนดวงจันทร์ที่รอ
But now is not the time to give up.
การกลับบ้าน Glory to Mankind
Now, more than ever, we must forge on. Remember that several hundred thousand humans on the moon want nothing more than to return to Earth. Glory to mankind.
หลังจากฟังจบแล้วนะครับเราก็เดินทางกันต่อ โดยพื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีมุมต่างๆให้เราได้สำรวจครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมต่างๆที่ซ่อนเอาไว้ มีทั้งเครื่องจักรให้ฟาร์ม แล้วก็ตอนที่ผมเล่นเองก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับสำหรับ map นี้ ก็ได้แต่วิ่งวนไปเก็บไอเทมไปครับ จากนั้น 2B จะเดินทางเข้าสู่พื้นที่ทะเลทรายครับ แต่ปัญหาก็คือทางมันโดนบล็อกเอาไว้ โดยเราจะต้องไปหาคนของแอนิโม
Hey,
เนก่อนครับ
our leader told me all about you.
ซึ่งเธอก็คือแจ็คแอสนะครับ
Name's Jackass.
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ใครคิดชื่อให้นะครับ
Nice to meet you.
เอาล่ะแต่ว่าแจ็ค
I hear you're planning to take out all the machines.
แอสก็แสบสมชื่อครับ เพราะว่าเธอได้ทำการระเบิด สิ่งกีดขวางให้
Wouldn't want to have anyone getting tangled up in that, now would we?
เราเพื่อเดินทางเข้าสู่ ทะเลทรายจนได้ ต้องบอกว่าฉากทะเลทรายเป็นฉากที่ผมชอบมากเลยครับ เพราะว่าเป็นฉากที่ให้ความรู้สึกถึงความเวิ้งว้างจริงๆ แล้วก็แบบนี้มีความกว้างพอสมควรเลยครับ อีกทั้งยังมีพื้นที่ Secret ให้เราต้องย้อนกลับมาค้นหาคำ
Careful.
ตอบในตอนหลังอีกด้วย
We've got enemies approaching.
เอาล่ะและเหตุผลที่เรามาที่นี่ก็เพื่อกำจัดเครื่องจักรอันตรายครับ พวกมันผุดขึ้นมาจากพื้นทรายแล้วก็เข้าโจมตีทั้งสอง ความน่าสนใจก็คือพวกมันพูดได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถระบุได้ด้วยว่า 2B กับ 9S ก็คือ Android ฉะนั้นหน้าที่ของพวกมันก็คือ
These machines are
ต้องกำจัดทั้งสองทิ้ง
talking.
นอกจากนั้นนะครับในฉากนี้ยังมีหลายๆคำที่
Yeah, I heard from the Resistance that they've been seeing this a lot lately.
Machine Life Form เหล่านี้พูด ออกมาด้วยครับเช่น
Couldn't tell you why, though.
Android คือศัตรูต้องกำจัด Android นั้นน่ากลัว ได้โปรดช่วยฉันด้วยเป็นต้นครับ รวมทั้งเครื่องจักรเหล่านี้ยังพยายามเลียนแบบมนุษย์ด้วยการเอาเสื้อผ้ามาพันรอบตัวเอาไว้ครับ ซึ่งนายเอสก็บอกกับ 2B ว่า
Do you think they even understand the concept of being scared?
บางสิ่งที่ เครื่องจักรกำลังทำอาจจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ รวมทั้งบางคำพูดก็อาจจะมาจากการ random ขึ้นมาเท่านั้น
2B, it's fine.
ไม่น่าจะมี นัยสำคัญอะไรครับเอาละเมื่อเราทำการ
Their speech doesn't mean anything. They're just emitting words at random.
กำจัดเครื่องจักรเป้าหมายจน หมดจะมีเส้นทางให้
If they wanted help, why would they be attacking us?
เราได้เดินทางไปต่อ ครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าผมเจออะไรบ้างในทะเลทรายแห่งนี้
Yeah.
ที่แรกก็คือหุ่นยนต์ที่กำลังหมดแรงนั่งลงกับพื้นพร่ำพูดถึงการเข้าสู่ประตูที่อยู่ด้านหลังนะครับที่เขาเกรงว่าเราจะไม่ได้โชคดีนะที่จะสามารถเข้าไปได้ในตอนนี้ครับก่อนที่เขาจะกล่าวคำอำลาและบอกว่าให้เอาชิ้นส่วนของเขาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ทำการระเบิดตัวเองลงในทันทีครับปัญหาก็คือประตูบานนี้เรายังเข้าไปไม่ได้คงต้องหาเวลากลับมาใหม่ครับอีกจุดก็คือโอเอซิสที่อยู่บริเวณสุดขอบแผนที่แล้วก็ตรงนี้เราจะได้เจอกับ Android คนหนึ่งด้วยครับเธอบอกว่าเธอตั้งใจจะละทิ้งภารกิจออกมาชั่วคราวเพื่อสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจโอเอซิสแห่งนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราจะกลับเข้าสู่ภารกิจหลักกันนะครับโดยหุ่นตัวสุดท้ายที่เป็นเป้าหมายของเรานั้นจะหลบหนีไปได้ทำให้ 2B กับ 9S นั้นต้องไล่ตามไปซึ่งเส้นทางนั้นทำให้พวกเขาได้เห็นกลุ่มอาคารขนาดใหญ่ที่จมลงอยู่ในทะเลทรายครับและอดีตของที่นี่ก็คืออาคารที่พักของมนุษย์ที่เรารู้จักกันในชื่อ ของ Apartment Complex นั่นเอง
It's heading for that rocky area.
Individual target ID marked.
What's that?
Analysis referred to by name such as apartment complex.
จากนั้น ทั้งสองจะไล่ตามเครื่องจักรตัวนั้นไปครับ โดยระหว่างทางจะมีไอเทมอาวุธ Fang of Twin ซ่อนอยู่ ซึ่งเราจะต้องอัปเกรดเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของมันครับว่าอาวุธชิ้นนี้มาตกอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ได้ยังไง เอาเลยครับก็ต้องบอกว่าอาวุธใหม่ก็มาพร้อมกับศัตรูตัวใหม่ครับ เขาก็คือหุ่นยักษ์เลเวล 12 ที่ถึงแม้จะโจมตีช้าแต่ว่า damage นั้นก็ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ เขามีทั้งท่าโจมตีรอบตัวทุบพื้นเหวี่ยงหมัด แต่ก็เอาชนะได้ไม่ยากมากนะครับถ้าเล่นแบบ normal แบบผมนะครับ จากนั้นเราจะไล่ตามหุ่นตัวนั้นไปเรื่อยๆนะครับจนได้พบกับซากศพของ Android จำนวนมาก ที่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกฆ่าแล้วก็พามารวมกันที่นี่คำถามก็คือพวกเขาถูกพามาด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ เส้นทางจะพาพวกเขาเข้าสู่ช่องทางเล็กๆนะครับในขณะที่หุ่นตัวนั้นหลบหนีไป พร้อมกับบอกว่า Android 2 คนนี้นั้นไม่ยอมล้มเลิกติดตามเขาสักที ฉะนั้นให้รีบหนีให้เร็วที่สุด 2B และ 9S ได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ว่างด้านในที่ล้อมรอบด้วยอาคารอพาร์ตเมนต์นายเอสนั้นตรวจสอบพบสัญญาณของหุ่นที่เป็นศัตรูของพวกเขามากมายจากด้าน ล่างทว่าคำตอบเรื่องร่างกายของ
Multiple machines detected ahead.
Android ที่ถูกพามาที่นี่ยังไม่มีคำตอบนะ
What's with these android bodies?
ครับ
Stay focused.
แต่พวกเขาก็พบร่างเหล่านั้นตลอดทางที่เข้ามาสู่พื้นที่บริเวณนี้ ภาพที่เรากำลังจะได้เห็นก็คือหุ่นยนต์ประพฤติตนเหมือนกำลังเลี้ยงเด็กทารก พร้อมกับออกเสียงว่าชายที่แปลว่าเด็กนั่นเอง 2B และนายเอสต่างก็สับสนในสิ่งที่พวกเธอเห็นครับ มันได้ทำลายทฤษฎีเครื่องจักรอันโหดร้ายที่เราเคยร่ำเรียนกันมาทว่าความจริงตรงหน้าคือกลุ่มเครื่องจักรมากมายที่เป็นเสมือนอยู่กันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ผนวกกับคำพูดของพวกเขาที่ชวนสงสัยเช่น My Love ที่แปลว่าที่รัก Together Forever ที่แปลว่าอยู่ด้วยกันตลอดไป Carry Me ที่แปลว่าอุ้มฉันหน่อย หรือว่า Love ที่แปลว่าความรักเป็นต้นครับ ซึ่งนายเอสก็พยายามบอก 2B ว่าอย่าไปฟังพวกมัน พวกมันไม่มีความรู้สึกหรอก เพราะว่านี่คือพฤติกรรมเลียนแบบมนุษย์เท่านั้น ฉะนั้นให้จัดการพวกมันทั้งหมดซะ 2B ก็ไม่รอช้านะครับ จัดการโจมตีหุ่นยนต์ทั้งหมดในทันทีทว่าในระหว่างการต่อสู้หุ่นเหล่านี้ก็ยังพูดต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Kill the Android หรือว่า I love you Kill ซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันน่าสับสนมากๆนะครับ มันเหมือนกับว่า Android นั้นเป็นตัวร้ายไปซะงั้น เพราะว่าหน้าที่ก็คือหน้าที่ครับ นั่นก็คือกำจัดพวกมันให้หมด แต่ปัญหาก็คือเครื่องจักรเหล่านี้นั้นถาโถมเข้ามาอย่างไม่มีหยุดหย่อน ทันใดนั้นเองหุ่นทุกตัวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า this cannot continue ซึ่งแปลว่านี่ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อีก เอาล่ะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
What the? What's happening?
An android?
No! This is a machine!
Androids, why fight?
เอาเลยครับต้องบอกว่าผมงงก่อนเพื่อนแน่นอนครับเพราะว่าจู่ๆหุ่นกระป๋องก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างลักษณะภายนอกคล้ายๆมนุษย์ขึ้นมาคำถามก็คือหมอนี่คือสิ่งมีชีวิตประเภทไหนจะเป็น Android หรือว่าหุ่นยนต์หรือว่าแม้กระทั่งมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่มีเจียวหรือเปล่าทว่าทั้งคู่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ในตอน นี้ครับ
I think he's
ที่สำคัญหมอนี่ก็คือ
evolving.
บอสประจำแมปนี้ด้วยระหว่างต่อสู้หมอนี่จะมีวิวัฒนาการแล้วก็สามารถเลียนแบบการโจมตีของเราได้ด้วยครับซึ่งคำพูดของเขาในตอนแรกนั่นก็คือความสงสัยว่าทำไม
We better finish this quick.
Android ต้องต่อสู้ด้วยทว่าจากบอสที่ทำอะไรไม่เป็นเขาจะเริ่มโจมตีสวนกลับสร้างบาเรียขึ้นมารวมทั้งปล่อยแสงได้อีกต่างหากครับทว่าการต่อสู้ก็จะจบลงเช่นไรนะครับเชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ
Is this really a machine? Damn it, not another one!
2B! We gotta get out of here! Come on! Through that hole!
คำถามก็คือหมอนี่มันตัวอะไรกันแน่ เพราะพวกมันมีเลือดเนื้อ ที่สำคัญตอนนี้มีอีกร่างผุดออกมาจากร่างกายที่ตายไปแล้วด้วยครับทว่าทันใดนั้นเองตึกรอบๆก็ค่อยๆถล่มลงมา และทั้งสองเลือกที่จะหลบหนีออกมาก่อนแล้วค่อยตั้งหลักกันต่อไปครับว่าจะเอายังไงต่อดี เอาละครับเรื่องราวของ Nier Automata ใน episode ที่ 3 ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับเอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
It stopped.